แจะ
งงอ่ะมีกระจกด้วยเหรอ
งงมีกระจกด้วยอ่ะ
กระจกช่องอะไรน่ะยาย
อะเออฮะเออเออฮะเออฮะเออเออ
เดี๋ยวหนูจะเสริมสวยเดี๋ยวหนูจะเสริมสวยเดี๋ยวหนูจะเสริมสวยอันหนูจะเสริมสวยอันหนูจะเสริมสวยอันนี้จะเสริมสวย
อืม เจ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 เย่เย่เย่เย
เด็กเอ๋ยเด็กดีฟังพี่ได้พี่ละคนเก่งท่องจำเป็นเพลงแบบเรียนภาษาไทย
่ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มีทางนู้นก็มี
ที่ไหนเนี่ย
นี่คือพยัญชนะ
ที่ไหนยอ
ไหนเนาะเอ๊ะตรงนี้มี
อักษรจำไว้
เย่
กระจก
เด็กดี
เย่
ใหญ่ที่นู้นไม่มีเลย
ของไทยต้องท่องได้ทุกคน
โอ้ที่นี่กระจกใหญ่เห็นป้า
ที่ฉวางไม่มีกระจกใหญ่เลยที่นี่มีกระจกใหญ่เล
รักพ่อรักแม่ไม่ดื้อ
ย กระจก
จริง
ซุกซน
ใหญ่
บอก
ไหว้พระสวดมนต์เชื่อฟังคุณครูตื่นเช้าแปรงฟันอาบน้ำถูสบู่
เลยกระจกใหญ่เล ยพ่อเจ๊จ๋าชื่อกระจกใหญ่อย่างนี้อ่ะ นี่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 
ไหว้พ่อแม่หนูคุณปู่คุณย่าตา
แจ็คพอตอยากได้กระจกใหญ่เยอะ
นี่กระจกแม่แพงเหรออันนี้
ยา
อืม
กระจกแม่แพง
อืม
แม่แพงทำเชิงสวยตั้งนานแล้ว
เด็กดีคนเก่งไปลามาไหว้เด็กหญิงเด็กชายชัยยะ
อืม อู้ยรถใหญ่มากเลยที่นู่นมันมีรถใหญ่เลย
ชัยโยโตขึ้นเลยเป็นหมอ
ไม่มีรถใหญ่
โอ
เป็นตำรวจทหา
เลย
้
รโกจบ
อู้รถใหญ่
โอ้
ปริญญา
จัง
รถใหญ่เลย
โทเพื่อพัฒนาชาติไท
มีหมาด้วย
ย
มีเสียงหมาด้วยเนาะ
นะจ๊ะ นะจ๊ะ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 ฮะเออเออฮะเออเออฮะเออฮะเออเอ
ไหนเนาะเจ้าป้าจ้าไอเจ อยู่นี่เอง ลูกป้าเจอยู่นี่เอง
อย่ามองจากกระจกเลย
อ
เออมองจากกระจกเออ
นี่หนูอยู่นู่นทำไงอ่ะหนูอยู่นู่นได้ไงเนี่ย
ต้องอยู่ฝั่งโน้น อยู่นู่น แจ็คพอตอยู่นู่นไง
งงเว้ยงงเว้
นี่ยายมานิดหนึ่ง
ย งงเว้ย หนูงงอ่ะทำไมมีกระจกใหญ่อ่ะ
เด็ กตัวน้อยชื่อว่าแจ็คพอต
เออ
การเรียนเร็วรวดการเรียนเร็วรวด แจ็คพอตรักการศึกษาเย่เย่เย่การตีราสาทรจ้าจ้า
จะอ้วนอยู่ไหน
เออ